กล้จะแล้วแล้วพี่น้องไข่สิลแล้วแล้วปลตัวงามผักอีกจะสําเร็จแล้วจ้าถ้าบ่แปงลงเวลาฝนตกแล้วนามันสิม,มาอังอยูอน่นีบ่บัหนาวนบ่ใหญ่จักเทื่อ2-3ปีแต่กาจะอยมามาสังเกตแล้วบ่ได้ว่าก็เลยว่าแนะนําเพิ่นก็เลยเอารถมาจกคองเพื่อเฮ็ดให้ มันได้ระบายน้ำนะพี่น้องงามพ้นตกเขาก็สิได้ระบายน้ำสวยงามจังเลยจ้ารถแมคโครหน่อยเขามาได้ง่ายๆซีเมอร์ส้างกันละเอียดสวยงามสุดยอดเลยจ้าเพืเ่อนๆเส้นทางนั้นก็ เป็นหมากเแลาหนะพี่น้องหมากดกขนาดส่วนพวกนี้กำลังเริ่มจอดอกทางนั้นหมากป้าต้องเก็บได้อยู่มือเลงสีฮาโลนี่แหละบโบท่าได้เก็บลายเก็บเถิะเล็กแต่น้อยงามเลยพี่น้องเอ้ยงามเลย <c oughs> สุดยอดเลยมันกรอบถ้าฝนตกหน่อยสวยเลยเนี่ยค่ะขนาดกดไม่ลงก็ดูสวยมากเลยสีเมย์อยอดเยี่ยมสุดยอดมากมากเหมอนนกัค่ะค่ะไม่มีที่ติแล้ว ยอดเธอจ้าเป็นกำลังใจให้ด้วยจะเพื่อนสวยงามสวยงามมากๆากยู่เบื้องนั่นแกนแล้วเป็น แต่เฮงแหลนะนพี่น้องจนหมากใหม่ก,ก็นจนดกจนได้กินปูก็สิบประมาณนั้นตามตามกันแต่สภาพเพิ่นมันกับบอ่ออำนวยปัญนญนานมามันชิบวมน้ำนะเวลาฝนตกเลยน้ำมันบวมกันเลยต้นมังนาำมันกับบกขึ้นอื้อขาดเลยหายพิ่นมาท